ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหม จิตใจว่าวุ่น แม้กายจะนั่งอยู่ตรงนี้ แต่ใจกลับล่องลอยไปไกลแสนไกล นั่นแหละคือการขาดสติ อาตมาจำได้ มีโยมคนหนึ่งมาปรึกษา อาตมาถามโยมว่า โยมว่า โยมกำลังทำอะไรอยู่ โยมตอบว่า กำลังคิดเรื่องเมื่อวานครับ อาตมาเลยถามต่อไปว่า แล้วเมื่อวานโยมทำอะไรอยู่ โยมตอบว่ากำลังคิดถึงเรื่องพรุ่งนี้ครับ อาตมาจึงบอกโยมไปว่า โยมเอ๋ย ชีวิตมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ ปัจจุบันขณะ จงอยู่กับลมหายใจเข้าออก ลองภาวนาในใจเบาๆว่า พุทโธ พุทโธ นี่คือการดึงจิตกลับมาอยู่กับกาย สติมโตสถาพัทธัง แปลว่า ผู้มีสติย่อมมีแต่ความเจริญ การมีสติในทุกย่างก้าวไม่ได้หมายความว่าเราต้องนั่งสมาธิตลอดเวลา แต่หมายถึงการรู้ตัวในทุกการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การเดิน การพูด การคิด เมื่อเรามีสติ เราก็จะสามารถควบคุมจิตใจของเราได้ ไม่ให้ฟุ้งซ่านไปกับเรื่องราวในอดีต หรือความกังวลในอนาคต จงอยู่กับปัจจุบัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วทุกอย่างจะดีเอง ญาติโยมทั้งหลาย จงเจริญในธรรม อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังธรรมะดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตสงบเย็นยิ่งขึ้นไป